ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันในชั่วโมงวิชาการนะคะ ภาษาอังกฤษค่ะ อ่า อันนี้เด็กๆดูออกไหมคะ เป็นรูปแผนที่นะคะ แผนที่การเดินทาง โอ้ อันนี้ทันสมัยมากเลยเดินทางทางอากาศนะคะ อ่า เป็นรูปประเทศต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือแผนที่ประเทศต่างๆ เป็นรูปหยัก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 เป็นแผนที่นะคะ อ่า ดู ภาษาอังกฤษแผนที่ว่า M M A P Map M A P Map M A P Map แผนที่ อ่า เช่น แผนที่ประเทศไทย แผนที่อเมริกา แผนที่ประเทศอินเดีย อ่า อันนี้ประเทศไทยต่อกับมาลายูนะคะ อเมริกา ออสเตรเลียเป็นต้นนะคะ อันนี้คือแผนที่ประเทศต่างๆ ถ้าเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษเราก็ใช้คำว่า M A P Map แผนที่ M A P Map แผนที่ M A P Map แผนที่ เด็กๆฝึกออกเสียงสิคะ Map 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 แผนที่ โอเคนะคะ ศัพท์คำใหม่ประจำวันนี้ก็คือ Map แผนที่ค่ะ พบกันใหม่นะคะ